อันนะครับก็กลับสวัสดีแม่เอาบางบนเด็กโนสโนเซระบาดพบกับผมเช่นเคยนะครับคำมาชมาโองนะวันนี้เราอยู่กับทุนหลัก10 73 บาทแค่นั้นแหละหลัก10ช่วงนี้จนนะทุกคนนะก็เลยเอาทุนนิดเดียวโอ้โห มาถึงปุ๊บโหดสัตว์ใส่เลยอะโอ้โหโคตรโหดจริงไป ต่อไป ครับผมยังไงต่อเจมาครับผมอย่างนี้สวยๆไปตามด้วยเคมาครับผม2 บาท 40 สตางค์นะ มันต้องแบบนี้ดิวะจริงๆ ช่วงนี้อาจจะแบบว่า หล่อเท่นะรู้สึกว่าผมมีออร่ายังไงก็ไม่รู้สงสัยจะได้ทรงได้สาวทีนี้ เวลาผมเล่นตอนนี้2 ทุ่มนะทุกคนนะ2 ทุ่มเท่านั้นแค่นั้นแหละเล่น2 ทุ่มให้มันจบๆไป ต่อเลยปักเข้าไปโอ้โห20 บาทนะ ยังไงต่อเคมาโอ้โหสวย2 บาท 40 สตางค์มันต้องแบบนี้ดิเอ้ยเพิ่ม bet ดีกว่าไหนๆก็มาแล้ว เพิ่ม bet ไปแม่งเลย สวย19 บาท 20ไม่ครับ โอ้โหเอาหน่อยลูกพี่จัดให้หน่อยสิ จะมาขาดตอนอะไรตอนนี้วะเฮ้ย auto แม่งเลยสัตว์ซื้อ ให้มันเร็วๆไปนะทุกคนนะให้มันเร็วๆไป สวย ไหนครับมาดิครับ โอ้เกม เหี้ยอะไรวะ ทุกคนเริ่มแม่งเริ่มนิ่งแล้วเริ่มหมดแล้วทุกคนแม่ ไปสู้ต่อเว้ยนี่ สู้โอ้โห หัวม่วงมาแถวแรก กูจะสู้สล็อตแต่สล็อตสู้กลับ ยังเศร้า มา เต็มจอไปดิครับดอกนี้ งามงอน ฟับไปอีกครับผม80 สตางค์นะ ต้องงี้ดิเอ้ยหัวแดงมา16 บาท มาอีก ฟับไปครับโอ้โหเข้า scatter ไปดีครับ4 ตัวเน้นๆ ไปของฟรีมีในโลกเว้ย มารอดูว่าจะได้สักกี่บาทโอ้โหเหลือแค่7 บาทเองนะทุกคนเมื่อกี้โอ้ถ้าไม่เข้า scatter ผมตายเลยนะตอนเมื่อกี้จริง ตายยังเขียดกดไม่ได้ด้วยดีแต่ปึ้งเข้า scatter โห จะสู้กับแม่สาวถ้ำแม่สาวถ้ำสู้กลับ ยังเซ็ง จะได้สักกี่บาทกันวะเฮ้ย วายมาเต็มจอครับผม168นี่กระเตื้องขึ้นมานิดๆละเริ่มมาแล้วเริ่มมาทุกคน รู้สึกว่ามันจะเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะ มาอีกครับ ไปอีกครั้งหนึ่ง ฟับโอเคโอเค ไปเราดูรางวัลรวมกันดีกว่า238 บาทนะก็โอเคนะก็ได้ต่อทุนต่ออีกได้ต่อทุน ไปอีก24 บาทครับผมยังไงต่อครับเคไหลมานี่ครับ สวย เคไหลนี่ต้องอย่างนี้12 บาท สวยครับผม ไปเพิ่มเบ็ด มา ซีดแป๊บนึงนะทุกคน เต็มจอไปดี24 บาทครับยังไงต่อ มาอีกมาอีกครับยังไงต่อครับผมโอ้โห เข้า scatter แล้วคุณผู้ชมโอ้โห4 ตัวนะเข้า scatter อีกแล้วโคตรโหด มันต้องแบบนี้เลยครับผมถึงจะมีกำลังใจในการเล่น ปังเต็มจอไปครับเปิดหัวมาก็โหดกันไปเลย18 บาทอีกควายมาไม่เชื่อมเลย ฮึบโอ้ ฮึบไม่216 บาทดอกนี้ ไป โอ้โห มาอีก172สวย เป็น492แล้วตอนนี้เหลือ2หมุน แค่2หมุนเท่านั้น โอ้โห489 บาทนะก็โอเคได้กระเตื้องมานิดนึงแล้วเป็น754 บาทเรามาตุ้นต่อทุนกันเลยอู้เข้าอีกแล้วอ่ะทุกคนเข้า scatter แม่งรัวเลยว่ะ แม่อะไรจะโหดขนาดนั้นจริงๆ scatter รัว มาอีกหัวเขียวมาตามคำขอ460นะ ถ้าโหดอย่างนี้แม่งโคตรสุดจริงสุดจริง สุดจริงครับพี่น้องครับ มาอีกครับวายมาเชื่อมเข้าไประบบ57 บาท มาอีกดิยังไงต่อโอ้ไม่มาเว้ย42 บาทละโอเค ฟับ86 บาท เคไหลมาไม่ไหลวะเฮ้ย แม่ยังเศร้าเลย สวย336 บาท อีก3หมุนอีก3หมุนอีกแค่3หมุนเท่านั้นนะ3หมุนเท่านั้น3มันถนน โอ้โห จบที่เท่าไหร่ 1,015 บาทโอเคขึ้นหลักพันแล้วเว้ยตอนนี้เรามี 1,703 1,700 ละ เศษอย่าเพิ่งไปนับมันเราต้องใช้เวลาหมุน เราดูว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่เอาแบบตามที่ผมพอใจนะคนตอนนี้ผมยังไม่พอใจผมก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละจริงๆปักไม่ปักเว้ยนี่ปักนี้ ฟับ เจอะไรมาเป็นวายใจครับผม2 บาท 40 สตางค์ ให้ต่อ ฟึบฟับฟึบเจมาครับผมสวย10ไหลมาไม่ไหล ฟึบโอเค ยังได้อยู่ มาอีกมาเรื่อยๆโอ้โหแม่งล่อยหลอกันทุกทีแล้วนะ ดูดีแม่งปั่นทีละ12 บาทแตกมาแตกทีละ4 บาท10 บาทนี้ก็เจ๊งพอดีเลยครับท่านผู้ชมครับ วายมาโอเคเต็มจอพอดี158ทบไป ให้อภัยได้เว้ยคูณ6มาละปักรม86 บาทมาอีก น่าจะเป็นวายสลับกับ scatter ข้างบนนั้นว่ะ ตัวมุมขวาสุดอะทุกคน ยังนิ่งอยู่ มาเอ้ยโอ้โหมาอุตส่าห์มา3ตัวแล้วอะ แม่งยังเซ็งเลย มาขอเต็มจอสักทีสิจะเลิกเลย ขอเต็มจอหน่อย เต็มจอสักดอก ยังไม่กระเตื้อง ผมว่าผม ได้เจ๊งแน่นอนเลยรอบนี้ไม่เจ๊งหรอกมันก็ได้เยอะอยู่นะ 1,800แต่ว่าต้องมาอีกต้องมาต้องสู้ต่อ เราเลือดนักสู้อยู่ละ เจมาครับผม เลือดนักสู้ต้องเฟิบเข้าไปครับ30 บาท มาเปิบเข้าไปอีกโห9 บาท 60นะ สวยสวยงาม66 บาทมีอะไรเชื่อไหมปังเข้าไปผม158 บาทไหลมาอีกเคมา เต็มจอไปดี352 บาท ขึ้น 2,400 ละเอาแค่นี้นะทุกคน มันชักจะหน่วงเกินไปนะจริงๆสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งให้ช่องกาแมสล็อตด้วยนะสำหรับผมครับคำมาชมโอมขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะบ๊ายบายจุ๊บๆ